นิยายเรื่องนักเวทต่างโลกกับเหล่าบริวารและการเดินทาง ในป่าแห่งหนึ่งของประเทศใดประเทศหนึ่ง มีชายหนุ่มสองคนเดินถือไม้เท้าสะพายย่ามมุ่งหน้าไปที่ไหน ตอนที่ที่เราจะไปนี้อีกไกลไหมไม่ไกลหรอกพันภูเขาข้างหน้าก็ถึงแล้ว พรเก่าเช่นนั้นถ้าไม่ไกลเรานั่งพักที่ห่มไม้ตรงนี้ดีกว่า ก็ได้พักกันก่อนแอร์ไลวอกันทำไมเจ้าจะต้องไปที่หมู่บ้านแห่งนั้นล่ะ พันถามคนที่ข้ารู้จักอยู่ที่นั่นเขาบอกข้าว่า เกิดเหตุการณ์ประหลาดที่หมู่บ้านของเขา ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนข้าก็เลยอยากไปตรวจสอบดูให้แน่ใจ เขานั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้นั้นไม่ถึงนาทีเกิดเหตุการณ์แสงวูบวาบไม่ไกลนักจากตรงนี้ นั่นมันเกิดขึ้นอยู่ที่จุดหมายที่เรากำลังจะไปนี่นา พันพูดขึ้นรีบไปดูกันเถอะพวกเขาจึงรีบวิ่งไปดูที่เกิดเหตุ แต่ไปยังไม่ถึงไหนพันและพรก็พูดขึ้นว่าทำไมกันนะตัวเราเหมือนลอยอยู่เลยเกิดอะไรขึ้นตัวเราลอยเคว้งคว้างอยู่บนอวกาศทำไมฉันรู้สึกแบบนี้เกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันพันพูดจบทุกอย่างก็ดับมืดไปพันและพรได้สติขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นนี่มันเกิดอะไรขึ้นพรกล่าวดูเหมือนนะว่านี่จะไม่ใช่ตรงที่เราอยู่นะพันกล่าวใช่แล้วสิ่งแวดล้อมต่างๆไม่คล้ายกับโลกของเราเลยท่านสังเกตดูสิผ่อนกล่าวพระอาทิตย์ก็มีสองดวงแตกต่างจากโลกเรามากพันนายสังเกตเห็นไหมอะไรหรือพรเจ้ามองดูรอบข้างสิทุกอย่างแปลกหูแปลกตาเกินไปไหนจะพลังเวทนี้อีกพลังเวทที่แปลกประหลาดใช่แล้วพรถึงเราจะเป็นหมอผีหมอเวทมานานดับพลังเวทแบบนี้ข้าเพิ่งเคยเห็นเราก็ได้รู้กันแล้วว่าเด็กหนุ่มสองคนนี้คือหมอผีหมอเวทแล้วผ่านเจ้าจะเอายังไงต่อจะยังไงกันอีกละแบบนี้มันก็ดีไม่ใช่เหรอเราจะได้ออกผจญภัยในโลกแฟนตาซีข้าดีใจมากเลยพรแหมเจ้านี่ถึงจะเป็นหมอผีสุดเก่งแล้วเจ้าก็ยังเหมือนเดิมอยู่นายอพันแม้ว่าจะฆ่าเจ้าดอกพรมันก็ต้องแน่อยู่แล้วสิน่าสนุกออกกับโลกที่ไม่รู้จักนี้จะเป็นยังไงลุ้นกันดีกว่าเย้แล้วจะเอายังไงต่อละนี่มันไม่ใช่โลกของเรานะพราวแหมก็ตามนิยายแฟนตาซีนั่นแหละนี่มันโลกของดาบและเวทมนต์นะพรขั้นแรกเราก็ต้องเดินเข้าไปในเมืองก่อนสิพันแต่เราเป็นหมอผีหมอเวทก็รู้ว่าพวกเราไม่สูงสิงกับคนอื่นหรือจะเข้าไปก็พูดกับเขาไม่เป็นหรอกเราแทบจะไม่พูดกับใครเลยนอกจากเราสองคนงั้นเราก็เลือกบริวารของเราออกมาสิถ้าเขาช่วยได้น่าจะดีนะอีกอย่างหนึ่งนี่มันไม่ใช่ต่างโลกเราจะกักเขาของเขาไว้ก็น่าจะไม่ดีนะโอเคก็ได้ก็ได้เดี๋ยวรอก่อนนะพรได้หลายเวทคำภาษาที่รู้กันแน่ๆว่าเรานี้ฟังไม่รู้เรื่องหรอกออกมากุมารทองหงพรายสางแหมเจ้านี้ก็เก่งเหลือเกินอย่าว่าแต่ข้าเลยแต้วแล้วก็ไม่ธรรมดาหรอกสนิทกับพูดผีปีศาจได้เนี่ยเจ้านี้ไม่ธรรมดาจริงๆโอเคพูดคุยกับเขาก่อนเจ้านี่ไม่ใช่โลกเดิมของเราแล้วนะพวกเจ้าสังเกตดูรอบๆข้างสิสังเกตดูพระอาทิตย์สิไหนจะพลังเวทนี้อีกมันไม่เป็นโรคดาวแล้วนะมันไม่ใช่โลกของเราแล้วเกิดอะไรขึ้นข้าก็ไม่รู้แล้วพวกเจ้าจะอยู่กับฉันไหมไม่อยู่ข้าจะปล่อยให้พวกเจ้าเป็นอิสระเสียงคนสูงวัยได้พูดขึ้นข้าจะอยู่กับพวกเจ้านี่แหละไม่มีพวกเจ้าข้าจะไปอยู่กับใครผีพรายเฒ่าได้พูดขึ้นใช่แล้วใช่แล้วพวกท่านคือเจ้านายที่ดีที่สุดของพวกเราเลยนะงั้นก็แล้วแต่พวกเจ้าเถิดโอเคเราจะพาทุกคนเข้าไปในเมืองกันก่อนไปดูซิว่าโลกนี้มันเป็นแบบที่เราเคยรู้จักมาไหม
พวก โอ
ตื่นเต้นตื่นเต้นน่าสนุกออกคันเก่าแหมพันเอ้ยเจ้าเนี่ยไม่เปลี่ยนจริงๆในที่สุดพวกเขาทั้งหมดก็มุ่งหน้าเข้าไปหาข้อมูลอยู่ในเมืองข้าถามเจ้าหน่อยเถิดพันเจ้าคิดว่าเราจะเดินไปยังไงเดินเดินไปนี่แหละพรคือข้างงกับตัวเจ้ามากคืนนี้มันไม่ใช่โลกของเรานะพันเราก็ใช้ศาสตร์เวทของเราสิพรเออเออลองดูสักตั้งว่าเออแล้วพวกเขาจะไม่ตรวจสอบดูสารเวทของเราหรอเออไม่ลองก็ไม่รู้นะพันเอาเอาข้าว่าเอามาให้ข้าทำดีกว่าพันเจ้ามันสับเพ่าเกินไปแม้ว่าให้ข้านายอเอาเอาเอาไปทำเถอะโอมพรได้ทำการเริ่มไร่มนต์คาถาขึ้นเอ๊ะทำไมไม่เหมือนนิยายแฟนตาซีละทำไมไม่มีเสียงวูบวาบและนั่นเองข้ารู้แล้วเดินไปทิศตะวันตกเนี่ยจะเจอกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแต่ว่าไม่รู้รายละเอียดแน่ชัดนะมันไม่ใช่โลกของเราออกน่าเสียดายหน่อยๆนะพักผ่อนน่าเสียดายอะไรละพันก็แบบว่าคือเราดูเวทมนต์คาถาในนิยายใช่ไหมเลยหรือว่าในแบบอนิเมะคือยังไงละเพลินแบบของเรานี่มันไม่มีเสียงวูบวาบเลยเนาะโหเจ้าก็จะคิดอะไรมากกว่าสายวิทย์ของเรามันเป็นอย่างนี้ของเรามันไม่เป็นรูปธรรมมันเป็นนามธรรมโอเคเข้าใจตรงกันนะพอแล้วพอแล้วเลิกเรื่องมากได้แล้วถึงจะเป็นแบบนี้ก็สามารถล้มประเทศได้เลยนะนี่มันไม่ใช่โลกของเรานะเจ้านายเจ้านายบริวารต้นหนึ่งของเขาได้พูดขึ้นเจ้านายดูสินั่นตัวอะไรอ๋อนั่นมันก๊อบเล่นนี่นาพันเจ้าแล้วหรอโอ้ยเรื่องมากเหลือเกินนี่มันก็ก๊อบลินในยายแฟนตาซีนั่นแหละพรเอาเอาก๊อบลินก็ก๊อบลินยุยแต่ทำไมหน้าตาของมันนี่น่ากลัวกว่าปีศาจบ้านเราอีกนะเออช่างมันเถอะลุยเลยคันไม้คันมืออยากลองสู้มานานแล้วเจ้าก็ยอมเปิดเผยตัวตนให้มันมากนักละเกิดมีคนอยู่แถวแถวนี้โอมข้าจะเป่าให้หายข้าจะเป่าให้ไทยให้ล้มไม่ขึ้นให้ลุกไม่ขึ้นโอมเพียงเวทมนต์คาถาที่พันได้ไหลออกไปไม่แสดงปฏิกิริยาหรือวงเวทอะไรทั้งสิ้นแต่ทำไมตัวมันถึงตายและมันตายได้ยังไงห้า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 เรื่องแค่นี้แต่ก็น่าเสียดายหน่อยๆน้องเวทมนต์คาถาเราไม่แสดงออกมาเป็นรูปประธรรมเลยอะช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกนี่พรพรถ้าเราหาหมู่บ้านเจอเราลองไปเข้ากิลดูไหมอะไรคือกิลเผ่าพันธุ์อ้าพรก็เกี่ยวในนิยายแฟนตาซีไงอาจเจ้าไม่รู้เลยนี่โง่น้อยนะเนี่ยแหมพูดประชดประชันข้าหรอโอเคไหมยมกงั้นก็เดินทางไปให้ถึงหมู่บ้านก่อนละกันไม่รู้จะมีอยู่นักผจญภัยไหมเดินทางกันกลุ่มพวกเขาเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งตื่นเต้นนะข้าไม่เคยพูดกับคนนะเอายังไงดีพรเจ้าก็สงบสติอารมณ์หน่อยสิแต่มันเก่งๆยังไงไม่รู้เราจะพูดกับเขาถูกหรือเปล่าเนี่ยแล้วเราจะเอายังไงกับพวกนี้ดีอ้าพวกขึ้นมาหลบอยู่กับผมแล้วบริวารของเขาทำตัวน่าสงสัยและมึนงงอ๋อเดี๋ยวเขาจะอธิบายให้ฟังคือพวกคนไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวดวงนี้เราจะสุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้าไปไม่ได้เช่นนั้นเราค่อยศึกษาไปเรื่อยๆนะโอเคได้ได้หลังจากพวกเขาได้รับคำชี้แนะแล้วก็หลบเข้าไปอยู่ในเงาลิ้นไก่อยู่ใกล้ๆกับเจ้านายของเขา ไปย่างเท้ากันเถอะเฮ้ยไปก็ไปพวกเขาเดินออกจากป่ามากำลังย่างเท้าเข้าสู่หมู่บ้าน เอ๊ะบรรยากาศรอบหมู่บ้านนี่มันพรพรเจ้าดูบรรยากาศรอบหมู่บ้านนิติพรทำไมมันดูแห้งแล้งจังแล้วก็ไม่เห็นผู้คนด้วยพรหรือจะเป็นหมอล่างอาพรมันจะเป็นหมู่บ้านร้างได้ยังไงดูสินั้นแป้งหน้ายังใหม่ๆอยู่เลยน้ำก็ยังเพิ่งกลับมาใส่ตุ่มจากที่เรามองดูนะหมู่บ้านนี้หมู่บ้านไม่ใหญ่เลยเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กรู้สึกว่าจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารด้วยนะพันไม่เป็นไรไม่เป็นไรพรอย่าลืมนะว่าเรามีสมุดครอบจักรวาลอยู่นะมันจะใช้กับโลกนี้ได้หรอไม่เป็นไรหรอกลองเปิดดูพันดิบสมุดเก่าคร่ำครึเล่มหนึ่งขึ้นมาจากย่ามของเขาโอ้โหไม่ได้หยิบออกมานานเลยแหมสมองเชียวพันใช้รูปมือไปมาปัดเป่าความสกปรกของสมุดเล่มนั้นไหนดูซิว่าจะใช้งานได้ไหมในโลกใบนี้เนี่ยพันเปิดขึ้นมาก็มีเสียงวูบวาบโอ้โหดูเหมือนจะใช้งานได้นะเนี่ยเอ๊ะนี่มันอะไรดูสิพอมีตัวหนังสืออะไรก็ไม่รู้เขียนขึ้นมาเจ้าก็อ่านดูสิไหนดูสิตัวหนังสือที่เด้งขึ้นมานั้นหน้าตาคล้ายโพลาแกรมของเกมไหนมันอ่านนะว่าอะไรข้อมูลในนั้นเขียนว่าคุณสามารถเปิดดูสมุดที่นี้ได้ว่าไปที่ไหนก็ได้แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องเป็นพื้นที่ที่จอมขมังเวทเดินผ่านเท่านั้นถึงจะใช้งานได้ status ของหนังสือเวชตาฟ้าชื่อหนังสือเวทตาฟ้า status ไม่จำกัดความทนทานไม่จำกัดการโต้ตอบรอเวลาการเรียนรู้รอเวลาการวิเคราะห์และวินิจฉัยไม่สิ้นสุดวิเคราะห์เวทมนต์ไม่สิ้นสุดข้อมูลเพิ่มเติมจริงด้วยสินะแตกต่างจากโลกเราอยู่นิดหน่อยนะเนี่ย เออแต่ว่ารู้สึกว่าคุณสมบัติของมันนี่ต่ำลงนิดหน่อยนะพรเก่าออกข้าลืมอ่านไปตัวหนึ่งพรข้อนี้รู้สึกว่ามันเขียนว่าสำคัญด้วยนะติดตัวผู้ใช้งานผู้ใดหยิบจับโดนคนใส่ถึงขั้นเสียชีวิตผู้ใช้งานหมอผีนามว่าพรหมอขมังเวทนามว่าพันอุปกรณ์ต่างโลกวงเล็บสิ่งที่ไม่มีอยู่ในโลกใบนี้ข้อมูลเพิ่มเติมพรมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยแหละจะขออ่านนิดหน่อยแล้วกันรู้สึกว่าจะยาวสามารถใช้เวทมนต์ teleport หรือเคลื่อนย้ายได้เฉพาะพื้นที่ที่เคยย่างผ่านเท่านั้นอ้าวแล้วก็สมุดเล่มนี้สำคัญแก่พวกท่านมากสมุดเล่มนี้บันทึกทุกอย่างเกี่ยวกับโลกนี้แล้วรายละเอียดในการใช้งานเวทมนต์เบื้องต้นของโลกใบนี้ตามที่สมุดบอกมาเนี่ยรู้สึกว่าจะแตกต่างจากโลกเรามากเลยนะแต่ก็คล้ายๆกับอนิเมะนั่นแหละพรแล้วก็ลองใช้ดูแล้วกันเพราะว่าเราต้องฝึกไปด้วยนะพันเราไม่สามารถใช้เวทมนต์ให้คนในโลกนี้เห็นได้นะเพราะเราไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นแบบไหนก็ไม่รู้โอเคงั้นเรากลับไปนั่งที่ป่าดีกว่าจะกลับไปป่าหรอก็ที่นี้มันดูแปลกๆไปอยู่ที่ป่าดีกว่าเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อรู้สึกว่าคนจะอยู่ที่นี่อยู่นะไปไปกลับก็กลับพวกเขาก็เดินกลับไปที่ป่าตอนที่เขาย่างก้าวออกไปจากพวกหมู่บ้านมีสายตาปริศนาจ้องออกมาจากฝาบ้านที่ไม่รู้แง้มอยู่นับร้อยดวงตาไอ้พวกมันเป็นใครว่ามาอยู่ใกล้ๆบ้านของพวกเรานี่พี่จะไปต่อรองต่อเถียงกับพวกมันเลยนะข้าว่ามันมีแล้วแปลกๆกว่าดูเหมือนมันจะเก่งลึกลับมากท่านก็สังเกตดูชุดที่เขาใส่สีสีขาวกับสีดำมันไม่ปั่นหมวกกันอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราจะเอายังไงต่อใช้ชีวิตแบบปกตินั่นแหละแต่ว่าลองเอาคนไปซุ่มดูพวกมันดูท่านพ่อบ้านพวกเราจะเป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไรหรอกเสียงคนแก่พูดขึ้นไปเราทำตัวเหมือนคนปกติแล้วกัน ทำเหมือนนะว่าเรากลับออกมาจากที่ไหนที่หนึ่งละกันพรเจ้ารู้ไหมว่าที่นั่นมีคนอยู่นะ ข้าก็รู้สิเราเป็นหมอผีนะขนาดผีเรายังรู้เลยเปิดนับประสาอะไรกับคนเจ้าจะเอายังไงต่อละก็ไม่รู้ดูไปก่อนละกันดูหลังๆน่าสนใจ